สวัสดีค่ะทุกท่านที่กำลังชมอยู่นะคะ วันนี้เนี่ยเน่งจะมาชวนทุกๆคนมาซื้อรถออนไลน์กันดีกว่าค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยแห่งนี้นะคะ สามารถที่จะชมไลฟ์สดรีวิวแบบละเอียดละเอียดของเรานะคะแล้วสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ หลังจากนั้นถ้าถูกใจกันเนี่ยนะคะ สามารถที่จะจองและจัดไฟแนนซ์ได้เลย โดยไม่ต้องเดินทางมาที่โชว์รูมนะคะ และเมื่อได้ฤกษ์งามยามดีในวันออกรถเนี่ยเราสามารถที่จะขึ้นสไลด์แล้วก็ส่งให้ถึงหน้าบ้านพร้อมรถที่ฆ่าเชื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะช็อปรถแบบออนไลน์ได้สบายใจในช่วงโควิดแน่นอนนะคะ แล้ววันนี้นะคะเน้งก็มาพร้อมกับรถเด็ดๆ ที่เรียกว่าฮิตมากๆอีกรุ่นหนึ่งก็คือ GLA 250 AMG คันที่จอดอยู่ทางด้านหลังเน้งคันนี้นะคะ ซึ่ง GLA เนี่ยบอกเลยว่าเป็นรถที่ฮิตมาก เพราะว่ามันเป็นรถที่ compact นะคะ ใช้ง่าย หรูหราสวยงาม สมรรถนะดีนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือราคาดีมากๆ อย่างคันนี้เนี่ยวิ่งมาแค่ 20,000 กิโลเท่านั้น สภาพเนี่ยเรียกว่าใกล้เคียงรถใหม่มากๆ ในราคาเพียง 1,890,000 บาทค่ะ ท่านไหนที่กำลังหารถสวยๆใช้อยู่นะคะ ก็สามารถที่จะติดตามชมรีวิวแบบละเอียดๆไปพร้อมกับเน่งได้เลยค่ะ มาชมกันเลยนะคะสำหรับ GLA คันนี้เนี่ยสีดำสวยงามจริงๆนะคะ แล้วเป็นรุ่นท็อปสุดของโฉม Facelift ก็คือ GLA เนี่ยนะคะเป็น รุ่นที่ออกมานะคะ แล้วมีการเปลี่ยนโฉม Facelift ไปนะคะ คันนี้เนี่ยก็คือเป็นโฉมที่ได้รับการ Facelift ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามาพร้อมกับไฟหน้าใหม่หน้ากระจังใหม่ ฝากระโปรงใหม่กันชนหน้าชุดแต่งแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะดูล้ำๆหรูๆแบบนี้ค่ะ ชุดแต่ง AMG Package รอบคันนะคะ ทั้งกันชนหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ ซึ่งเอกลักษณ์ของตัว Facelift เลยเนี่ยก็คือตัวกระจังหน้าที่มีรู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 แบบนี้นะคะ ถ้าเราสังเกตนะคะตัวSUV ของเบนซ์หลาย ๆ รุ่นเนี่ยก็จะมีกระจังหน้าดีไซน์แบบเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น GLC หรือว่า GLE นั่นเองนะคะ สำหรับตัวไฟหน้าเนี่ยก็จะมาพร้อมกับตัว LED High Performance ค่ะ ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมี LED หลายสิบดวงนะคะทำงานสอดประสานกันอยู่ ล้อแม็ก AMG ตัวท็อปสุดเลยนะคะ สีดำค่ะ แล้วก็มีเส้นโครเมียมโดยรอบนะคะ เป็นแม็ก AMG ที่มาพร้อมกับตัวรถ ด้านข้างก็จะสวยงามหรูหรานะคะ ด้วยตัวสเกิร์ตข้างแบบโครเมียมเข้ากันมาก ๆ เลยกับตัวคิ้วหลังคาแบบโครเมียมนั่นเอง ด้านหลังนะคะก็จะเป็นทรงแฮชแบ็กแบบนี้นะคะ เปิดได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ใส่ของได้เยอะเลยนะคะ ตามสไตล์ทรง SUV นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปลดได้นะคะ เพื่อแยกนะคะส่วนกันระหว่าง ด้านหลังกับภายในห้องโดยสารนั่นเอง ใหม่มากจริงๆนะคะ คันนี้วิ่งมาแค่ 20,000 กว่ากิโล จะเห็นว่าพลาสติกคลุมเนี่ยยังอยู่นะคะ หากท่านไหนเนี่ยชมไลฟ์แล้วบอกว่ายังไม่ละเอียดพอนะคะ สามารถที่จะขอรูปขอ ถ่ายวิดีโอคอลต่างๆนะคะ ในการดูรถแบบไม่ต้องมาดูรถได้เลยนะคะ Benz Motor Mall ของเราเนี่ยยินดีให้บริการมากๆนะคะ เรามี Line Official ที่ มีแอดมินคอยตอบลูกค้าอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะทักมาได้ที่เครื่องหมายแอดแล้วตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall เลยทีเดียวนะคะ คราวนี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันนะคะว่า จะสวยใหม่ขนาดไหนนะคะ ระหว่างนี้ขอดูคอมเมนต์ไปด้วยนะคะ เพราะว่าเรา ไลฟ์สดกันอยู่ในขณะนี้นะคะ ท่านสามารถที่จะทักทายนะคะ ถามคำถามกับเน้งเนี่ย มาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพัฒมนคุณสุวัฒน์นะคะ คุณกิตชออนนะคะ คุณต่องนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยที่กำลังชมอยู่นะคะ ใครชอบดูไลฟ์สดของเน้งแบบนี้ ก็รบกวนช่วยกดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาดูข้างในกันดีกว่าว่ารถ 20,000 กิโลเนี่ยใหม่ขนาดไหนนะคะ เปิดประตูออกมานะคะ ให้ชมกันค่ะ โอ้โหนะคะ ภายในของตัวท็อปเนี่ยจะไม่เหมือนกับตัว GLA 200 เลยนะคะ เพราะว่าตัวท็อปเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับ AMG Package ของภายในด้วยค่ะ จะเห็นว่าพวงมาลัยเนี่ยจะเป็น 3 ก้าน AMG ภายในของพวงมาลัยเนี่ยจะมีการเย็บด้วยด้ายสีแดงนะคะ เป็น detail น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ตรงตัวเบาะนะคะ ก็จะเป็นหนังสีดำอาติโก้ตัดกับหนังอัลคันทาร่า มีเย็บด้ายสีแดงนะคะ เช่นเดียวกัน ออปชันดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Keyless Go นะคะ เข้าออกรถไม่ต้องใช้กุญแจ กุญแจเก็บไว้ในกระเป๋านะคะ เพียงแต่เราสัมผัสแค่นั้นเอง แล้วก็ปุ่มกดสตาร์ทค่ะ ภายในนะคะ แป้นเบรกแป้นคันเร่งนะคะ ก็ยังเป็นโครเมียมของ AMG อีกด้วย ตัวปุ่มนะคะ Memory Package ของเบาะนะคะ ก็ 3 ระดับค่ะ ปรับไฟฟ้าเต็มตัว 10 ทิศทางนะคะ ภายในค่ะ trim นะคะ ส่วนของ trim ก็จะเป็นบรัชอลูมิเนียมนะคะ ดูหรูหราล้ำสมัยมากๆนะคะสำหรับภาพลักษณ์ของเบนซ์ในสมัยก่อนเนี่ยที่เรียกว่าต้องเป็นเศรษฐีรุ่นเก่านะถึงจะใช้เบนซ์เนี่ยไม่จริงอีกต่อไปเลยนะคะ เพราะว่า GLA รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบฮิตมากในหมู่ฮิปสเตอร์นั่นเองนะคะ สวยงามมากมาดูข้างหลังกันดีกว่านะคะ กับเลขไมล์20,000 กว่ากิโล นะคะ ใหม่เอี่ยมอ่องมากๆนะคะ รถเพิ่งเข้ามาถึงสดๆร้อนๆนะคะ เมื่อกี้ที่โชว์รูมของเราฝนตกนะ เรียกว่าหยาดฝนเนี่ยยังติดกันอยู่เลยนะคะ ยังติดที่ตัวรถอยู่เลยนะคะ แต่เราเนี่ยต้องรีบเอามาไลฟ์นะคะ ให้เห็นกันอย่างเร็วที่สุดเลยทีเดียวค่ะ ใหม่เอี่ยมอ่องจริงๆนะคะ คันนี้กับ 20,000 กว่ากิโลและประหยัดไปเกือบล้านบาทค่ะ เพราะฉะนั้นท่านไหนนะคะที่ ของมันต้องมีนะคะ อยากจะรับน้องเนี่ยไปใช้นะคะ ให้มันชุ่มชื่นหัวใจในช่วงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่ 0929245641 นะคะ เป็น call center กลางของฝ่ายขายเลยค่ะ หรือ add ไลน์เข้ามาได้เลยที่เครื่องหมายแอดแล้วตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall นะคะ ช่วงนี้เนี่ยต้องเรียกว่าขอบพระคุณทุกท่านมาก ๆ เลยที่ให้ความไว้วางใจนะคะ ซื้อรถในรูปแบบของออนไลน์กันเข้ามาเยอะมาก ๆ เลยนะคะ จะเห็นรูปโพสต์ในหน้าเพจของเรานะคะ ยก สไลด์ยกสไลด์ส่งสไลด์ส่งเนี่ยเรียกว่าเป็นธรรมดา New Normal กันไปแล้วนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านมาก ๆ ที่เรียกว่าให้โอกาสนะคะ และความไว้วางใจของเราในทุกสถานการณ์เลยค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าของวันพรุ่งนี้ 5 โมงเย็นนะคะ ตรงของทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ